สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ <coughs> วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนวิชาศิลปะนั่นเองนะคะก่อนอื่นนะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง ระยะนะคะในงานทัศนศิลป์นั่นเอง เด็กๆรู้ไหมว่าระยะนะคะในงานทัศนศิลป์คืออะไรนะคะ เราจะมารู้กันนะคะในคาบเรียนนี้นะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เด็กๆหยิบสมุดนะคะ จดวิชาศิลปะขึ้นมานะคะ พร้อมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ พร้อมที่จะจดไปพร้อมกับครูกิ๊กแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ประสงค์การเรียนรู้นะคะ ที่เด็กๆจะต้องรู้ก่อนที่เราได้เรียน เรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องอธิบายนะคะ วิธีการสร้างสรรค์นะคะ ผลงานให้มีระยะใกล้แล้วก็ไกลได้นะคะ2นะคะ เด็กๆนะคะจะต้องสร้างสรรค์ผลงานจากการวาดภาพระบายสีนั่นเอง ในระยะใกล้และก็ไกลได้ 3 เด็กๆจะต้องตระหนักนะคะ เห็นถึงคุณค่าของงานทัศนศิลป์ได้นะคะ เมื่อเราเรียนจบเราต้องทำได้3ข้อนี้นะคะ เด็กๆ กิจกรรมนะคะ นิ้วมือของฉัน ให้นักเรียนนะคะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาทั้งสองข้าง ชูนิ้วชี้ขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ แล้วเปรียบเทียบกันว่ามีขนาดเท่ากันหรือไม่ เด็กๆดูซิ นิ้วมือของนักเรียนนะคะ นิ้วชี้สองข้างนี้มีขนาดเท่ากันหรือเปล่า อย่างของครูนะคะ มีขนาดเท่ากัน เด็กๆมีขนาดเท่ากันหรือเปล่า มีเท่ากันไหม ของครูมีเท่ากัน เด็กๆนะบางคนก็มีเท่ากัน บางคนก็ไม่มีเท่ากันใช่ไหมลูก เพราะมือนะคะ สองข้างอาจจะมีไม่เท่ากัน อาจจะแบบไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรของครูมีขนาดเท่ากันจริง แต่ไม่ได้ตรงทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ อีกข้างหนึ่งงอนิดหน่อยนะ อันนี้นะคะคือการวัดขนาดนะคะต่อมา นี่นะคะ กิจกรรมนิ้วมือของฉัน ครั้งที่1นะคะ ให้เด็กๆทำอย่างนี้ วางอย่างนี้นะคะ ดูซิว่ามีขนาดเท่ากันไหม เรามองอย่างนี้เรารู้ว่ามีขนาดเท่ากันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ในระยะใกล้ใช่ไหม มันก็จะมองเห็นนิ้วมือชัดเจน แต่ถ้าเด็กๆเอานิ้วมือครั้งที่2เด็กๆเอานิ้วมือนะคะ ข้างหนึ่งไปไว้ข้างหน้า ข้างหนึ่งไว้ข้างหลังนะคะเด็กๆเห็นไหม ข้างหนึ่งไว้ข้างหลัง แสดงว่าเด็กๆจะเห็น นิ้วมือข้างหนึ่งนะคะ ใกล้มากเลย มีขนาดใหญ่ใช่ไหม มองเห็นชัดเจน แต่อีกนิ้วมือนึงทำไมคะ อยู่ไกลก็จะมีขนาดเล็กใช่ไหม อันนี้คือกิจกรรมนิ้วมือนะ ถ้านักเรียนเอานิ้วเอาใหม่นะ ครั้งที่1ถ้านักเรียนเอานิ้วมือมาวางไว้อย่างนี้สองข้าง จะมีขนาดชัดเจนเท่ากัน แต่ถ้านักเรียนเอาครั้งที่2นักเรียนเอามือนะคะ ข้างหนึ่งไปไว้ข้างหน้า ข้างหนึ่งมาไว้ข้างหลัง เด็กๆจะเห็นว่ามันจะมีระยะใกล้กับระยะไกล ถ้าระยะใกล้จะมองเห็นนิ้วมือชัดเจน แต่ระยะไกลจะมองเห็นนิ้วมือทำไมคะ มีขนาดเล็กนะคะ ต่อมานะคะเมื่อนักเรียนนะคะเปรียบเทียบนะคะการวางตำแหน่งนะคะของนิ้วชี้ทั้งสองข้างแล้วนะคะมีระยะของนิ้วมือแตกต่างกันอย่างไร <coughs> ครั้งแรกไม่แตกต่างกันเพราะนิ้วมือทำไมคะอยู่ในระยะที่เท่ากันแต่ครั้งที่สองนะคะระยะทำไมคะอยู่ใกล้กับไกลนะคะถ้าอันไหนอยู่ระยะใกล้เราจะมองเห็นนิ้วมือทำไมคะมีขนาดชัดเจนนะคะ แต่ถ้าอันไหนเรามองเห็นนิ้วมือ ที่อยู่ไกลใช่ไหมคะก็จะมองเห็นทำไมคะ นิ้วมือมีขนาดเล็กนะคะมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะกิจกรรมร่วมด้วยช่วยสังเกตนักเรียนคิดว่าสิ่งใดนะคะในภาพอยู่ไกลที่สุดเพราะว่าอะไร เด็กๆคิดว่าอะไรอยู่ไกลที่สุด อย่างครูคิดว่าพระอาทิตย์เด็กๆเห็นพระอาทิตย์ไหมสีส้มๆพระอาทิตย์เพราะว่าอะไรมันมีขนาดเล็กมากเลยแต่บางคนก็บอกว่าต้นไม้ต้นเล็กเห็นไหมต้นไม้บางคนก็บอกต้นไม้เพราะว่าอะไรจากต้นไม้เรียงแถวกันเห็นไหมต้นไม้ที่อยู่ระยะใกล้จะมีขนาดใหญ่ แต่ต้นไม้ที่อยู่ในระยะไกล เราจะมองเห็นต้นไม้เนี่ยมีขนาดเล็กแต่จริงๆแล้วต้นไม้มีขนาดเท่ากับต้นนี้เลยค่ะเห็นไหมต้นนี้นะคะระยะใกล้เราจะมองเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่แต่เมื่อเรามองในระยะไกลต้นไม้จะมีขนาดเล็กมากเด็กๆเห็นไหมคะ แต่จริงๆแล้วต้นไม้ต้นนี้นะคะต้นไม้เนี่ยต้นไม้ต้นนี้ที่เรามองเห็นว่ามันเป็นขนาดเล็กเห็นไหมคะจริงๆมันต้นใหญ่เท่านี้เลยแต่มันอยู่ในระยะไกลทำให้เรามองเห็นต้นไม้เป็นต้นเล็กนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเพราะเหตุใดนะคะแจกันดอกไม้จึงมีขนาดใหญ่กว่าเรือ เด็กๆรู้ไหมทำไมแจกันดอกไม้มีขนาดใหญ่กว่าเรือก็นั่นแหละค่ะใช้หลักการระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนั่นเองเด็กๆเด็กๆเห็นไหมแจกันนะคะแจกันดอกไม้วางใกล้ ทำให้เรามองเห็นแจกันดอกไม้ชัดเจน แต่เรือเนี่ยมันอยู่ในระยะไกล นะคะทำให้เรามองเห็นเรือลำ นิดเดียวเองนะคะลำขนาดเล็กนิดเดียวเองนะลูกอันนี้คือใช้หลักการระยะใกล้ระยะไกลนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะทัศนียภาพคืออะไรเด็กๆรู้ไหม ทัศนียภาพนะคะคือการวาดภาพนะคะแบบเหมือนจริงนะแสดงระยะใกล้และก็ไกล แล้วก็แบบ3มิติเด็กๆรู้ไหม3มิติคืออะไร3มิติคือมีความกว้างความยาวแล้วก็สูงหรือว่าลึกนั่นเอง นะคะเช่นถนนและต้นไม้นะคะที่อยู่ใกล้จะมีขนาดเท่าจริง แต่ถ้าไกลออกไปจะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆตามลำดับ จนไปรวมกันที่เส้นของขอบฟ้านะคะเป็นวิธีที่ช่วยให้วาดภาพทิวทัศน์ดูเหมือนจริงมากขึ้นและนำไปใช้ในการวาดภาพได้นะคะทั้งภายในและภายนอกได้นะลูก ต่อมานะคะหลักการนะคะของทัศนียภาพนะคะเด็กๆรู้ไหม เป็นภาพที่ให้ความรู้สึกเป็น3มิตินั่นเองนะคะมีลักษณะความเป็นเหมือนจริงนะคะใกล้เคียงกับภาพที่เรามองเห็น ภาพต่างๆโดยทั่วไปนะคะเช่นถ้าเราไปยืนอยู่กลางถนน แล้วมองไปไกลข้างหน้าเราจะเห็นถนนค่อนข้างเล็กลงเรื่อยๆค่อนข้างเล็กลงเรื่อยๆแต่เสาไฟก็จะสั้น เล็กลงเรื่อยๆ ถ้าต้นไม้เราไปมองต้นไม้นะคะเราไปยืนอยู่นะยืนอยู่ตรงบ้านก็ได้เราไปมองต้นไม้ตรงหน้าเราเนี่ยแหละต้นไม้จะมีขนาดใหญ่แต่ถ้าเรามองสุดลูกหูลูกตาเราเลยมองไกลๆต้นไม้ก็จะมีทำไมคะขนาดเล็กลงแล้วก็เตี้ยลงเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะลักษณะทั่วไปนะคะของทัศนียภาพนะคะคือ1วัตถุนะคะหรือสิ่งของที่มีขนาดเท่ากันเมื่ออยู่ไกลตัวออกไปจะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเหมือนที่ครูให้ทำนิ้วมือถ้าเราชูนิ้วมือทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วเรามองนะคะในระยะที่เท่ากันนะคะขนาดนิ้วมือก็จะมีขนาดเท่ากันแต่ถ้ามองเราเอานิ้วมือห่างออกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะนิ้วมือก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ2ระยะที่เท่ากันนะคะเมื่ออยู่ไกลตัวออกไปจะมีระยะที่ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะจนรวมเป็นจุดเดียวกันเห็นไหมคะระยะที่เท่ากันนะคะเมื่ออยู่ไกลตัวออกไปสมมุติว่านักเรียนปลูกต้นไม้ไว้เหมือนในภาพเห็นไหม ต้นไม้มีขนาดช่วงเท่ากันนะคะแต่เมื่อเรามองไปเรื่อยๆนะคะต้นไม้ก็จะรวมเป็นจุดเดียวก็คือเหมือนเป็นต้นไม้ต้นเดียวกันนั่นเองนะคะ ต่อมา3นะคะคือเส้นหรือสิ่งของที่คู่ขนานกันนะคะเมื่อไกลออกไปจะพุ่งเข้าหากันคู่ขนานคือแบบนี้ เนี่ยคู่ขนานคือวางสองเส้นเนี่ยคือคู่ขนานกันนะคะ เมื่อเรามองไกลออกไปนะคะจะพุ่งเข้าหากันก็คือเหมือนเป็นจุดเดียวกันมันก็จะพุ่งเข้าหากันแบบนี้นะคะอันนี้เรียกว่าเส้น ต่อมา4นะคะคือวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนะคะเมื่ออยู่ไกลตัวออกไปนะคะจะมีรายละเอียดนะคะและความชัดเจนลดลงไปตามลำดับเด็กๆเห็นต้นดอกไม้อันนี้ไหม ดอกไม้อันนี้เมื่อมองในระยะใกล้ใช่ไหมคะมันก็จะเห็นชัดเจนแต่มองไกลไปเรื่อยๆเห็นไหมคะต้นไม้ดอกไม้มันก็จะทำไมคะสีอ่อนลงนะคะมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะเรามาสรุปบทเรียนเรื่องระยะใกล้ระยะไกลกันนะคะทัศนียภาพก็คือเป็นภาพ2มิติ ที่ให้ความรู้สึกเป็น3มิตินั่นเองนะคะหรือภาพเสมือนจริงนะคะมีความตื้นลึกใกล้ไกลนะคะมีหลักเกณฑ์ในการวาดเส้นนะคะมีการกำหนดจุด รวมสายตานะคะเพื่อดึงดูดนะคะ ความสนใจและการวาดภาพเส้นที่สวยงามสมบูรณ์นั่นเองนะคะ กิจกรรมนะคะสร้างงานทัศนียภาพนะคะให้นักเรียนนะคะวาดภาพนะคะทัศนียภาพนะหัวข้อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเด็ก ให้เด็กๆนะคะวาดภาพนะคะ ทัศนียภาพหัวข้อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำให้เด็กๆนะคะวาดใส่ลงในสมุดศิลปะก็ได้นะคะวาดใส่ในลงสมุดศิลปะเรื่อง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแต่เด็กๆต้องใช้หลักการระยะใกล้ระยะไกลเข้ามาด้วยนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม ให้เด็กๆนะคะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปลงมาให้ครูกิ๊กดูนะคะใน LINE ครูกิ๊กจะได้เช็คชื่อว่าเด็กๆนะคะ ได้ดูได้เข้าเรียนจริง ได้ส่งงานคุณครูครบเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะก็คือตัวอย่างนะคะ ผลงานทัศนียภาพนะคะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ มันจะมีหลักการระยะใกล้ระยะไกลเด็กเห็นไหม นะคะ ใช้หลักการระยะใกล้ระยะไกลด้วยนะเนี่ยอันนี้ของเส้นใช่ไหมคะ เรามองมันเป็นเส้นคู่ขนานกัน แต่พอเรามองสุดไกลปุ๊บ มันจะเป็นเส้นเดียวกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ใช้หลักการระยะใกล้ระยะไกลเหมือนกันนะคะ ก่อนที่เราจะเจอกันคาบเรียนหน้านะคะ ให้เด็กๆนะเข้าไปในช่อง YouTube ของครูกิ๊กนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะ เด็กๆจะเกิดเจอช่องครูกิ๊กขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆนะเข้าไปกดติดตามครูกิ๊กด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วยนะคะ ก่อนที่ จะเจอกันคาบเรียนหน้าเด็กๆก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะ ตอนนี้โควิดนะคะ เริ่มระบาดมาในพื้นที่นะคะ ของน้องสามพรานมากขึ้นนะเด็กๆ เด็กๆจะไปไหนนะคะ ก็สวมแมสนะ พกเจลล้างมือไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะกินข้าวก่อนจะหยิบจับขนมหยิบกินอะไรนะคะ เด็กๆก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะลูกครูกิ๊กเป็นห่วงสุขภาพเด็กๆทุกคนนะ เราจะผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย